ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จบกันแล้วจริงๆใช่หรือไม่สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่เข้ามา random เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะคะทุกคนนะ วันนี้จะใช้ไพ่ ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะ แล้วก็ ไพ่ Oracle ทำนาย2สำรับเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ พลังงานอาจจะไม่ตรงกันกับทุกคน เพราะว่าเป็นการ random เป็นพลังงานรวมๆนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบรับอยู่นะคะมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานไพ่ออกมาอย่างไรนะคะ คนที่จบกันไปแล้วจบกันจริงหรือไม่นะคะ random ไพ่นะทุกคนนะ
ฉันคิดถึงเธอ
มาดู Oracle กันนะคะ Oracle ว่าอย่างไร อาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะ Oracle คือไม่จบนะคะลูกๆพลังงานไพ่นะคะ เขาบอกว่า คุณนะคะมีปัญหากันกับเขาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย นะคะ ด้วยเรื่องของความขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะคะ และตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วนะคะ อาจจะมีอุปนิสัยใจคอที่ไม่เข้ากัน แต่คุณทั้งสองมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ควีนนะคะ แล้วก็ไพ่คิงนะ จบกันไปแล้วนะคะ ไพ่เอ็ดโพดำ7โพดำด้วยเรื่องของนิสัยใจคอนะคะ ในเรื่องของทัศนคติความคิดนะคะ ในเรื่องของ ความขัดแย้งต่างๆนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยนะคะ เขาบอกว่า ถึงแม้ตอนนี้นะคะ ลูกๆเองกับเขาเนี่ยยังจะคงคิดถึงกันอยู่นะคะ ยัง เหมือนกับว่าเป็นการตัดสินใจที่ด้วยอารมณ์ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีนะ เพราะว่าอะไรนี่ไงลูกๆคือความรักของเขานะคะ คือคนที่เขาตามหามานานแสนนาน ดังนั้นอาจารย์แม่ดีใจด้วยนะ กดรับพลังงานกันเลย วันนี้พลังงานไพ่ดีมากค่ะทุกคน